อันนี้ก็เป็นอาชีพหนึ่งเด้อจ้าเด้อ แดดแดดเนี่ยจักหน่อย ดาวเรืองตัดดอกจ้า กำลังออกดอก มื้อนี้ก็ตัดไปส่งแล้ว ดาวเรือง สวยๆ พามาชมจักหน่อย โอ้ ออกดอกดี ดกดีเว้ย สวยงามค่ะ บัดดีจ้าทุกคน พามาเบิ่งดอกดาวเรือง งามๆ เป็นอาชีพหนึ่งที่ได้เงินดีคือกัน บ่ขาดเงินบ่ขาดถุง จ้า หวัดดีจ้า ดอกดาวเรืองสวยๆ จ้า หวัดดีค่ะ พืชเศรษฐกิจดี เงินงาม ดอกไม้อันนี้ดกดี แน่นดีดอก ดอกแบบนี้บ่เป็นโรค บ่เป็นหนอนเนาะ จ้า สวัสดีครับ อีกรอบครับ ตามสัญญาที่ว่าสิมาพามาชมดอกไม้ เทิงตัดดอกขาย เทิงห้อยพวงมาลัยขาย ของพี่สาว ดอกมะลิก็มี สวนดอกมะลิเพิ่นอยู่ทางนั้น สวนดาวเรือง พอตัดดอกแล้วตัวนี้ สิบ่ได้ดอกละบาทอยู่บ่พี่น้อง ดอกใหญ่ๆ ได้ดอกละบาทแท้นี่ บางเพิ่นเปิดตลาดใหม่ๆ นี่ โอ้ย ได้ดีค่ะ แต่ว่าทางบ้านมันดินบ่ค่อยนี่ อุ้มน้ำปานใด แต่ว่าก็พอได้เฮ็ด พอได้ใช้ พอได้ลูกหลานไปโรงเรียน งามคัก มักดอกสีนี้แหละ ส่งตลาดบ้านดุงจ้า บ้านดุง บ้านเฝ้าไร่ บ้านดุงกับเฝ้าไร่ เพิ่นสั่งตลอด ศีลน้อยศีลใหญ่ก็เอา พวงมาลัยนำ แต่ว่าอึดแต่บ่มีดอกไม้ห้อยให้เพิ่น จ้า สวัสดีจ้า นำโชค งามดอกสีนี้ โอ้ย สวยคัก แดดก็ดี ดอกไม้ก็ออกดี อันนี้คนละสีเด้อพี่น้อง ป๊าด ออกดอกงามคักแต่ว่า ดอกกำลังออก ดกคักดกแน่ เขาเจ้าสิสั่งสองสี เพิ่นก็สิบอกว่าสีดอกคูณ สวัสดีค่ะ ดอกมะลิเพิ่นนี่สงสัยสิวายแล้วมั้ง จั่งใด เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งดอกมะลินำจักหน่อย สวนดอกมะลิ พาไปชมสวนดอกมะลิจักหน่อย แล้วก็สิกลับบ้าน เดี๋ยวงัวสิหิวน้ำ อยู่ไร่อยู่นา คันมีน้ำก็สิบ่อึดเงินใช้ โอ้ นี่เด้ ดอกมะลิงามๆ ต้นมัน ดอกมันโรยแล้ว มีอยู่ เอ้า มันมีอยู่บ่นี่ กำลังเริ่มออกอีก กำลังเริ่มออกอีก กำลังบำรุงเอา แพงเด้ดอกมะลินี่ บ่ได้ปลูกหลายรอบ คือดาวเรือง มะลิก็ได้ โอ้ บักยาว ต้นมะนาว ต้นมะลิ โอ้ย มีฮอดของขลัง พี่น้องเอ้ย ของขลังก็มี ของขลังหลายแท้วะ ไก่ตี งามๆ ปาดติโธ่ เป็นตาแกงใส่หน่อไม้ส้มแท้ โธ่ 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 เอ้ย เห็นของขลังบ่นี่ ดอกมะลิสวยๆ เดี๋ยวสินำเสนออันใดดีๆ งามๆ อีกใหม่ พี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปชมสวนผักมื้อหน้า มื้อนี้สวัสดีก่อน ของ <laughs> ขลัง สวัสดีก่อนค่ะ มาเอาลานไปตากข้าว เดี๋ยวค่อยพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ เอาลานไปตากข้าวก่อน สวัสดีค่ะ